สวัสดีค่ะ มายามค่ำๆช่วงนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ พาผู้บ่าวออกมาสวนค่ะ แล้วก็มาเบิ่งเพิ่นอ่า ขีดเส้นแบ่งสวนกันอีกแล้วค่ะ กันหนทาง <laughs> หนทางข่อยยองอืมกันหนทางข่อยยางค่ะพี่น้อง แล้วเป็นอย่างอันนี้คือบรรยากาศสวนของข่อยค่ะ เห็นบ่เส้นสีแดงๆ <coughs> เอ้ย จะบ่แบ่งทางข่อยย่างไปนี่แน่นอนนี่คือเส้นทางที่เฮาย่างเข้าห่มประจำค่ะ เวลาฝนตกก็นี่ค่ะเพิ่นแบ่งเพิ่นแบ่งเส้นมาทางนี้ค่ะ เนี่ยเพิ่นหมายไว้มาบ่ทันเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเพิ่นเห็นบ่นี่ อันนี้คือหลักเส้นหลัก เพิ่นตั้งไว้หม้องนี้ <laughs> ส่งครึ่งหนึ่งซื้อของข่อยไปเลย ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิแบ่งไว้นี่เอออย่าเชื่อคำเว้าคนเนาะค่ะเนาะง่ายๆเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิแบ่งเส้นทางหม้องนี้ให้ย่างเพิ่นว่าบ่แม่นนะคะเพิ่นก็สิหมายให้เต็มเปี้ยจังซี้นะคะก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นไป อ่า แล้วก็ อันนี้คือหลักหนึ่งเพิ่นว่า เห็นบ่อันหลักหนึ่งเพิ่นหมายไว้ เส้นทางข้างหลังนี้บ่แน่ใจว่าว่างเปล่าหรือมีใครอีกบางคนได้หรือบ่บ่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ มันหมายไว้หม้องนี้อันนี้ก็งงอยู่คือกัน มานี่ค่ะมานี่คือหลักของข่อยเด้อนี่เด้ออันนี้หลักของข่อยมันก็ตรงเปี้ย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 งเพิ่นตั้งหลักหม้องนี้สามจุดนี่สามเสา <laughs> สามเสาก่อนเขาเราปะแลกปะแปกอันนี้ค่ะเพิ่นหมายไว้อันนี้ก็มาหม้องนี้หม้องนึงอันนี้คือด้านหลังหลังสวนข่อย อันนี้คือหม้องนึงเพิ่นตั้งจุดไว้ปุ๊บแล้วก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ <coughs> เนี่ยค่ะเสานั่นตรงที่รีพาผู้เบาเล่นมาให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆค่ะ มาให้มันย่างเล่นสวน มาบ่ทันเพิ่นนะคะตอนแรกว่าสิมาให้ทันเพิ่นเพิ่นหมายพื้นที่ว่าซั่นนี่ค่ะเพิ่นก็หมายไว้อันหนึ่งเห็นบ่ปอกล็อกปอกล็อกนี่อันหนึ่งยาวที่รีมาถึงจุดนี้จุดหนึ่งเห็นบ่ก้อนหินสองอันตะปอกตะแปกเนี่ยค่ะบ่แน่ใจว่าหม้องนี้เนี่ยเพิ่นหมายไว้บ่นำบ่บ่แน่ใจค่ะบ่เห็นเพิ่นขีดเส้นสีแดงหรือหยังหลักไว้เนาะค่ะมาเบิ่งยามแลงยามค่ำๆอืมอาจจะบ่มีค่ะ นี่ก็หม้องหนึ่งค่ะ คนหนึ่งเพิ่นว่านี่คือจุดหนึ่งเพิ่นว่าสินะทางก่อยย่างเข้าสวนเสาให้อีกคนหนึ่งเพิ่นว่าก็ถ้าเบิ่งกันเทื่อหนึ่งค่ะ ว่าตอนเพิ่นมาไถนี่เป็นอย่างไร ตอนนี้จะพาผู้บ่าวกลับบ้านแล้วค่ำแล้วค่ะพี่น้องเพอวันนี้เห็นเพิ่นนอนตะเวนค่ะยามมื้อเช้าบ่อยากตื่นบรรยากาศในสวนค่ำๆค่ะมืดสลัวสลัว